เชี่ยอะไรวะเนี่ยเนาะ เฮ้ยเชี่ยหนีดีกว่า
ไม่ได้ทำกูหรอก เป็นไงเทคนิคกูเท่นะ
อย่าอย่าเลย
โอ้ยมือเลือดชิบหายแล้ว เล่น
เฮียอะไรกันเนี่ย
เอานี่ไปแดก
เฮ้ยน่าเบื่อชิบหายเลย กูไม่อยากเล่นด้วย กูเวลาโจมตีพวกมึงแล้ว เกิดอะไรขึ้นวะ
เชี่ยหักได้ไงวะ
อย่ายุ่งกับไอ้แม่กูไอ้สัตว์พี่กูนะเว้ยไอ้เหี้ย
ขอบใจนะที่พี่แกไม่ตาย ยิ้มให้เลย สักหน้านะ
กูรำคาญมึง
กูเลยต้อง เฮีย
โทษด้วยที่นี่มีแต่กู กูเนี่ยเป็นคนอัจฉริยะเลยกูเป็น
อมราชนี
จัดการมาเลยลูกวิ่ง <laughs> อยากเล่นกับกูเหรอ เฮ้ มาดี
มึงเอาของกูไปแดกซะจัดไป
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเห็นเหรอ เฮ้ย <laughs> มันหายเชี่ยอะไรไปไหนวะ
ฮะเชี่ย มึงเอาไปแดกซะเออ
เหี้ยอะไรไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงอยู่ไหน
มึงกูอยู่นี่จ้า
คิดว่าจะทำได้อ่ะเอ้ย
เอ็มกูได้เหรอโอ้ยหายตัวไปอาซิเมอร์วะ
เชี่ยเอ้ยเหี้ย
ไม่ได้แดกกูหรอก
เฮ้ย
เอาไปแดกซะเอาไปแดกซะ ปามีด
เลือดกูนี่มันสาดจริงๆเออ
แดกส้นตีนไป
เออ
ฮะ มึงไม่ได้แอมกูหรอก อุ้ยเอาหัวใจไปแดกซะ
ฟาดผิดคนแล้ว
เดี๋ยวเออ มาทำไม
ไม่อะไรหรอก
โอ้โหวัดตัวกูได้กูฆ่ามึงได้ที่ไหน
กุนกูอยู่นี่อีดอกเอ้ย
อยู่นี่หนูราฟารายการห้าหาง
เชี่ย เอ็งกูขอโทษ
เสร็จกูแน่ไออูซี่ มาผิดทางไอ้เหี้ย
ไม่เว้นนี่
แม้คนอาจจะโดนทางก็ได้นะเชี่ยอะไรวะเนี่ย เออ มาดิเลย จัดไปอีสาว
ยิง
ไปแล้ว ไปฟาดหาง
คุณนะตัวตี
เฮ้ยเชี่ยเอออีหัว
มานี่
เอออี
ยิงแม่งเลยอีสัส
อย่าบอกไม่บอก
ไม่ได้แอมกูหรอก มานี่เลยเอ้ย
อ่า
เชี่ย
เอาหมาไปดูไป ไอ้เหี้ย มึงตายเลยอีดอก
ฮะ
เชี่ยอะไรนะ
เออไอ้เหี้ย
เฮ้ เฮ้ คิดว่ามันจะรอดเออ
เหี้ย
อ้าวชิบหายแล้ว
ไม่ให้กูแดกสักทีเออไอ้เหี้ย
ขีดแม่งเลยเป็นไงเพื่อน
เสือ
เอาไอ้ชิ้น
เออ ไอ้ปล่อยกู
ปิ้ง เฮ้เด็กตัวนี้
แชร์กันดินี่เนี่ยมานี่ไอ้เหี้ยเออ
เอ๊ะ ฮะ เหี้ย
ช่วยกูด้วยอีดอกพวกมึงช่วยกูด้วย
เดี๋ยวได้ให้กูแด ก
มาแล้ว
เออ
นี่เนี่ย
แปะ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 
มานี่เลยไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วโอ๊ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้แอมกูดีเลย มานี่เลยไอ้อูซี่
กูจะหนี
เธอ
อะ เหี้ยอะไรวะ
อะไรเจ็บๆวะ
อ่ะอ้าว
โอ้กูว่าแล้ว
โดนแล้วนี่
อย่าดึงดึงโอ้โหดึงกูไม่เกรงใจใครเลย
เสร็จกู เดี๋ยวบดา
อืม เดี๋ยวปล่อยกูไปก็
เออละกัน ไอ้อูซี่ไม่โอเคป่ะวะ
เชี่ยอะไรวะ ชิบหายแล้ว เฮ้ยชิบหายแล้ว
มานี่เลยอีดอกทางมานี่หัวใจกู
โอ้โหนอนนอนต่อหน้ากูเลยเหี้ย กูไม่กูไม่ให้เด็กกูไม่
เดี๋ยวบดา
กูไม่ให้พวกมึงเด็กไอ้เหี้ย
นั่นกูแดกอีก
เดี๋ยวยะ
โอ้โหแดกต่อหน้ากูเลยแต่ก็เกินจบ โอ้โหสีหน้าตาย
กูว่าหน้ามึงป่านนะมึงเพื่อน
โอ้ยเอ้ยกูจะตาย โอ้ยโอ้ยเจ็บคอเจ็บคอไอ้เหี้ยโอ้ยโดนเหี้ยอะไรมาเนี่ย เหี้ยอะไรมาเนี่ยเนี่ยโอ้ยกูง่วงนอน เออกูจะตาย เฮ้ยอ่ะอืมขึ้นได้สักท
ช่วยกูด้วยอีดอกทอง
ี อ่ะเดี๋ยวกูเจียมให้
กูจะถ่ายรูปก่อน
มึงก็หยุดถ่ายดิดอก
โอ้ยเชี่ย
เอ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว โอ้ย ขอบใจนะมึง
มึงไม่ต้องพูดถึงอีดอกทองกูเกลียดมึง
ไม่เลวเลยนี่เฮ้ยช่วยอะไรได้บ้างอย่าเสือกเอ้ย เออ ฟริง ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ไอตัวเหี้ยนี่อีกแล้ว เอ้ยอูซี่ อูซี่ ที่ดึงมือมากเลย
เฮ้ยเอ้ยคิดถึงมึงกูมากก็ไม่เป็นไรหรอก
อีดอกทองเออกูกอดมึงแม่งเลย มึงหยุดดิ
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงลุมตบกูทำไม
โอ้ยเหี้ยเจ็บ
ตายไปอีดอก ฮะอีหยัง กูไม่ได้ไปตัว
อูซี่มึง
<laughs> กูเท่มากเลยมึง
นั่นก็มึงนั่นก็มึงนั่นเองอีดอกทอง
เอ้ย ผิดคนละไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย ในเรื่องนี้ก็คือเรื่องกูแต่งมาเองนะเว้ยมึง พวกเนี้ยกูแต่งมาเองทุกอย่างเลยใช่ปะ มั้ง
ดีมากหรือเปล่า
แล้วกูก็
เกลียดที่นี่
เท่าไหร่นะนะ เฮ้ย มันอย่างนี้ดิเพื่อน ดูโอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย ไปดูสิ โอ้ย มึงวาดเองเหรอเนี่ย ว้าวสวยนี่นี่ ไม่ต้องดูอีดอก เดี๋ยวกูทำอย่างนี้ได้ด้วย